โอ้
บง
ยสคริปต์ไม่ผ่านอะโบ้งมากแบบ
เออ
แปลว่าอะไรล่ะ วันนี้เอฟ
วันนี้เอฟเจทำอะไร
เจทำอะไร วันนี้
วันนี้เอฟเจทำอะไร
เอฟเจทำอะไร วันนี้เอฟเจ
วันนี้ เอฟ เจทำอะไร
ทำอะไร ก็ไม่รู้
ไม่ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว สวัสดีค่ะ อยู่กับ เอฟ เจ ว่านวันวานนะคะ วันนี้ เอฟ เจ ทำอะไรแต่ไม่ได้มาแค่ เอฟ เจ นะคะ เพราะว่าเราพาในแม่มาด้วยนะคะ กับพี่อ้อมพิยดาของเรา วันนี้เรามาทำอะไรกันดีคะแม่
เขาบอกให้เรามาทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
เขาอยากจะมาพิสูจน์ว่าเราเนี่ยมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับคำศัพท์ยุค สองพันยี่สิบเอ็ด มากน้อยแค่ไหน และถ้าใครแพ้ทำอะไรอ่ะ
อ้าว ไม่อยากทำอะไรให้ผู้อาวุโส
โอ้โห แบวไป
เลี้ยงหนมปะล่ะ
เออ
อ่าเลี้ยงหนม
เออพี่ว่านอยากกินอะไร
อุ้ยนี่ไงนี่ไงเขา
อ้าวตอนนี้จะให้แม่แพ้แล้วเหรอ
ถ้าแม่ชนะน้ำแบร์เฮาส์
ถ้าพี่ว่านชนะ อยากกินอะไรดีวะ
ไม่ก็กินนี้มันมีร้านเปิดใหม่ไงตรงสยามสแควร์นะคะ มันมีร้านเปิดใหม่ที่เป็นร้านขนมอะโทสอะของเกาหลี
โอเคค่ะจัดไป
ตายแล้วเครียดเลย
คำแรก
อ่ะกูจบตั้งแต่ อ้าวแปลว่าอะไรล่ะ มันสวยแบบไม่รู้จะอธิบายไง คือแบบว่าเท่ดีงามคือดีในดี คือไม่รู้จะแบบว่าดียังไง
ใช่
แม่เข้าใจถูกปะ
เฉลยใช่ถูกต้องค่ะ
เย้ แม่จะเต็มกระดานแล้วนะล่าสุด
อ่ะตึงคือเปรียบเทียบความเหมือนกัน หรืออะไรเนี่ยในแนว
อะไรมือตัวเองไม่ออก
ในแนวประชดว่ามันมันไม่เหมือนกันตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เหมือนกันป้าเราก็เหมือนกันอ่ะ
ต้องค่ะ
เย
เย้
ก็คือไม่เห็นด้วยตรงไหนก็คือบอกสวยตรงไหนอะปากกามาวง
เอาไม่สวยตรงไหนคะ
ไม่สวยตรงไหน
ถ้าสวยตอนเอาปากกามาวงก็คือวงกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
เออ ใช่บอกว่าไม่รู้อันนี้มั่วอันนี้ไม่รู้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ใช่ปะ
อ้าวนี่เขาแบบวัยรุ่นอยู่นะ
ปัวอ่าปัวเท่ากับเป๊ะอ่ะมันปัว
แบบมันปัวปัวปังปัง
มันปัวปัว ตายแล้วฉันดีใจเหลือเกิน ก็ไม่แน่ใจนะฉันบอกไม่รู้อ่ะ
หนึ่งสองสามเฉลยคือถูกต้องค่ะได้ทั้งพี่สาวพระสงฆ์
พระสงฆ์
อ๋อเหรอพศอะไรอย่างเงี้ย
พระสงฆ์
โอ้
บง
ย
อ้ำ
พังพินาศ
มันแย่มันพังพังพินาศวินาศสันตโล
เออ
ไหนแม่ลองยกตัวอย่างประโยคคำว่าบงที่แม่ใช้
สคริปต์ไม่ผ่านอะโบ้งมากแบบ
เออ
พอไป
สงสัยเราได้กินทั้งสองเมนูมั้งแม่
เออใช่ไหมเราต้องซื้อเลี้ยงกันเหรอไม่เราให้ทีมงานเลี้ยงเราดี
เออ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
มันก็คล้ายๆกันหมดแหละแม่หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอาพี่ว่ายังไงคะอันนี้เห็นต่างแล้ว
มันจึ้งคือมันแบบ มัน
มันดูดีเหรอเหรอจริงเหรอ
มันจึ้งอ่ะเฮ้ยแบบตุ้มหูที่มึงซื้อมามันจึ้งมาก
จริงเหรอ
เออ
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ผิด จึ้งแปลว่าอะไรอ่ะ
แบบมันมันโดดเด่นมันปังมันดีอะไรอย่างเงี้ยมันยอดเยี่ยม
อ๋อเหรอ แล้วมันมาจากรากอะไรอ่ะจึ้ง
ไม่รู้ หรอมันอึ้งเหรอมันอึ้งเหรอ
อ๋อมาจากอึ้งใช่ไหม
เฮ้ยทำหน้าก่อน
อ๋อ
อารมณ์เจาะ
ไม่ แปลไม่ออกแต่ทำหน้า
เออ
อันนี้ไม่เขียนนะคะเพราะทำเลย
เออ ทำหน้า
อ่ะอ่ะอันนี้แบบว่านิยามว่าแบบมันเลิศมากสมมุติมีผู้ชายเดินมาเด็กเดินมาว่าอุ้ยรุ่มจ้ออะไรแบบเนี้ยน่ากินมากแบบ
เฮ้ย
ในความหมายมันแปลว่า moment ที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความยิ้มกรุ้มกริ่มแสดงว่าแม่ผิดนะคะ
กุ้มกลิ่มในไหนก็นี่ไงนี่ก็คือกุ้มกลิ่ม
กรุ้มกริ่มอ่ะเออมันคือกรุ้มกริ่ม ไม่เอางี้
ของแม่กรุ้มกริ่ม
กรุ้มกริ่มรุ่นแม่อาจจะใหญ่ก็ได้
อ่ะยังไงพี่ว่านให้ไหม
อ่ะให้
ก็เอาง่ายๆเลยล่ะ <laughs> บูดเน่าเลย ก็เฟะอ่ะก็วันนี้แบบว่ากุ๊กวันนี้สภาพกุ๊กบูดมากอ่ะ ไม่รู้ก็ โดนตีทุบ
เอางี้เปรียบเทียบเหมือนแบบชุดวันนี้แบบตู้บะไม่ดีไม่รอดอ่ะก็คือ
ตุ๊บยิ่งกว่าตุยอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อเหรอ
มันคือ
ตาย
ผิดหวัง
ไม่ตุยเหรอ
ผิดหวังอ่ะ
แย่
อ๋อเหรอ
เออ
คืออะไรยังไม่รู้อ่ะ
แม่ต้องพยายามค่ะมาค่ะพร้อมแล้ว
ยอม
แม่อย่าข้ามดิ
ยอมจกตาไม่รู้เลย
แบบเมื่อวานสั่งเสื้อผ้ามาจากที่จีนอ่ะจุกตามากแม่
แล้วทำไมมันเกี่ยวอะไรว่ามันต้องจกตาจกตาลากศัพท์มาจากอะไร
โอ้ยากแล้ว
ไม่รู้เลย
ใช่ใช่
เออหลอกตา
อ่ะสรุปเลยละกัน
สรุปก็ไปซื้อหนม
แม่ผิด
เฮ้ยถือว่าทำได้ดีทำได้ดีนะคะคุณแม่
พี่ว่านชนะ
โอเคอะถ้ามันจะชนะว่านมันก็เกินไปอะ
เอาไปว่ายังไงก็ได้นะคะตอนนี้นายแม่แพ้แล้วนะคะจบไปแล้วกับรวมคำศัพท์ยอดฮิตนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีคำศัพท์ไหนประหลาดกว่านี้อีกนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยหรือคอมเมนต์กันได้ว่าอยากจะให้นายแม่ทำอะไรอีกนะคะ
พอแล้วสิ
เอาพอแล้วเหรอ
ประชุมเนี่ยเดี๋ยวขึ้นไปประชุมต่อ
เอา เอาเป็นครั้งหน้าละกันเดี๋ยวให้นายแม่มาแสดงกับพินิหารกันอีกนะคะวันนี้บ๊ายบาย
ค่ะ อารมณ์จ้ออารมณ์
อรุณจ้า